สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนปัญจนวิทย์นะคะ กับคุณครูอุทิศ สิทธิศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ นักเรียนการลบจำนวนนับสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้านะคะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่อง โจทย์ปัญหาการลบนะคะ นักเรียนเราเคยเรียนโจทย์ปัญหาการบวกมาแล้ว วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะ โจทย์ปัญหาการลบก็มีสองส่วนเหมือนกันนะคะ นักเรียนคือหนึ่งส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะสองนะคะคือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ในโจทย์ปัญหาจะกำหนดสองส่วนนี้มาให้เรานะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ตัวอย่างนะคะ นิติมีดินสอหกแท่งใช้ไปสามแท่ง นิติเหลือดินสอกี่แท่งนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้านะคะนักเรียน และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามนะคะด้วยสีดำนะคะนักเรียน เสร็จแล้วนะคะเราไปฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะนักเรียน ดินสอหกแท่งแทนด้วยจำนวนนับหกดินสอสามแท่งแทนด้วยจำนวนนับสามนะคะ ในส่วนที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนนักเรียนเจอคำว่าเหลือใช่ไหมคะนักเรียนเจอคำว่าเหลือนะคะเราจะแทนด้วยเครื่องหมาย ลบนะคะประโยคสัญลักษณ์มีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียน เราได้ประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วนะคะเราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะนักเรียน หก หกลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนการลบคือการหักออกหรือเอาออกจากตัวตั้งนะคะนักเรียนจากประโยคสัญลักษณ์นี้นักเรียนจะเห็นว่าหกคือตัวตั้งนะคะมีอยู่หกเอาออกไปสามค่ะนักเรียน มีหกออกไปสามนะคะชูขึ้นมาหกนิ้วค่ะนักเรียนหักออกไปสามนิ้วนะคะหนึ่ง สอง สามเหลือกี่นิ้วคะนักเรียนเหลือสามนิ้วคำตอบก็คือสามนะคะ เวลาตอบนะคะนักเรียนเรานำส่วนที่ขีดเส้นใต้สีดำมาตอบนะคะ ตอบนิติเหลือดินสอสามแท่งนะคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปเราไปดูตัวอย่าง อีกนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะแม่ซื้อข้าวสารห้าถุง หุงไปแล้วหนึ่งถุง แม่เหลือข้าวสารกี่ถุงนะคะนักเรียน เราขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้า ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำนะคะนักเรียน เราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะข้าวสารห้าถุงแทนด้วยเลขห้า หุงไปแล้วหนึ่งถุงนะคะแทนด้วยเลขหนึ่งนะคะแม่เหลือนะคะเราเจอคำว่าเหลือในส่วนที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนเราใส่เครื่องหมายลบนะคะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะเราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะนักเรียน ห้าลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ การลบคือการหักออกจากตัวตั้งนะคะนักเรียนมีอยู่ห้านะคะนักเรียนโชว์ขึ้นมาห้านิ้วนะคะหักออกไปหนึ่งนิ้วนักเรียนเหลือกี่นิ้วเอ่ย เหลือสี่นิ้วนะคะต่อไปเราไปตอบนะคะตอบเรา ลอกส่วนที่สีเราขีดเส้นใต้สีดำนำมาตอบนะคะนักเรียนตอบนะคะ ตอบแม่เหลือข้าวสารสี่ถุงนะคะอย่าลืมทุกครั้งเราตอบโจทย์ปัญหานะคะเราจะเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะนักเรียน ต่อไปเรามีตัวอย่างอีกนะคะ ก่อนทำแบบฝึกหัดเราไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน นิดาเลี้ยงเป็ดสี่ตัวเลี้ยงไก่หกตัวนิดาเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดกี่ตัวให้นักเรียนสังเกตส่วนที่โจทย์ถามนะคะว่านักเรียนเจอว่าคำว่าอะไรนะคะ เราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะนักเรียน นิดาเลี้ยงเป็ดสี่ตัวเลี้ยงไก่หกตัวอยากทราบว่าเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดกี่ตัวนะคะประโยคสัญลักษณ์นี้นักเรียนจะเขียนสี่ลบหก ได้ไหมคะนักเรียนสี่ลบหกลบไม่ได้นะคะการลบนะคะตัวตั้งจะมีค่าน้อยกว่าตัวลบไม่ได้นะคะมิฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะเราต้องเขียนว่าหกนะคะ เลขสี่อยู่ข้างหน้าเป็ดอยู่ข้างหน้าก็จริงนะคะนักเรียนแต่เราจะนำเป็ดมาเป็นตัวตั้งไม่ได้นะคะ เป็ดสี่ตัวแทนด้วยเลขสี่นะคะส่วนที่โจทย์ถามถามนักเรียนว่ามากกว่านะคะนักเรียนเจอคำว่ามากกว่าประโยคสัญลักษณ์นี้เราต้องแทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะนักเรียนมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน เราไปหาคำตอบนะคะหก ลบสี่นะคะนักเรียนเท่ากับสองนะคะมีอยู่หกเอาออกไปสี่นะคะนักเรียนโชว์นิ้วนักเรียนขึ้นมาหกนิ้วนะคะเอาออกไปสี่นิ้วนะคะเหลือคำตอบสองนิ้วนะคะนักเรียนเราได้คำตอบแล้วนะคะเราจะไปตอบนะคะนักเรียน นักเรียนคุณครูบอกแล้วว่าเวลาตอบให้นักเรียนตอบในที่นักเรียนขีดเส้นใต้สีดำเอาไว้ใช่ไหมคะนักเรียนก็ลอกลงมาเลยนะคะว่านิดาเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดคำว่ากี่เราไม่นำมานะคะคำว่ากี่แทนด้วยคำตอบที่เราหาได้นะคะตอบค่ะ นิดาเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดสองตัวนะคะนักเรียน ต่อไป เราไปดู ตัวอย่างอีกนะคะตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนสังเกตเหมือนกันว่าส่วนที่โจทย์ถามถามว่าอะไรนะคะ ช่างตัดเสื้อมีกระดุมอยู่สองช่างตัดเสื้อมีกระดุมอยู่แล้วสองเมตรต้องการใช้กระดุมเจ็ดเมตร ช่างตัดเสื้อต้องหากระดุมเพิ่มอีกกี่เมตรจึงจะครบตามที่ต้องการนะคะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะว่าส่วนที่โจทย์ถามถามนักเรียนว่าอะไรนะคะ ข้อนี้เหมือนเดิมค่ะนักเรียนเหมือนข้อที่ผ่านมาเลย จำนวนนับสองเราจะนำมาเป็นตัวตั้งไม่ได้นะคะนักเรียนเพราะการลบตัวตั้งจะน้อยกว่าตัวลบไม่ได้นะคะนักเรียนมิฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์นะคะเราต้องเขียนแทนด้วยจำนวนนับเจ็ดก่อนนะคะ กระดุมสองเม็ดทำได้เลขสอง นักเรียนเราไปพิจารณาส่วนที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนเจอคำว่าต้องหากระดุมเพิ่มใช่ไหมคะนักเรียนถ้านักเรียนเจอเจอโจทย์ปัญหาในส่วนที่โจทย์ถาม ต้องหาเพิ่มนะคะนักเรียนเทียนด้วยเครื่องหมายลบนะคะนักเรียนมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ เราไปหาคำตอบกันนะคะนักเรียนเจ็ดลบสอง การลบคือการหักออกจากตัวตั้งนะคะนักเรียนนักเรียนชูนิ้วขึ้นมาเจ็ดนิ้วนะคะหักออกไป สองนิ้วนะคะนักเรียน นักเรียนนับจำนวนที่เหลือค่ะเหลืออยู่ห้านิ้วคำตอบคือห้านะคะนักเรียน ตอบ ช่างตัดเสื้อต้องหากระดุมเพิ่มห้าเม็ดนะคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะในข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกตคำว่าต้องหาเพิ่มนะคะนักเรียนแทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะนักเรียน หลังจากที่เราได้ฝึกการหาคำตอบการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะเราก็ไปทำแบบ ฝึกหัดกันนะคะนักเรียนแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะทำข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะหน้าที่ห้าสิบสองทำข้อสามข้อสี่และข้อห้านะคะ นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดห้าข้อนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะ คะวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ